สวัสดีครับพี่น้อง นี่พ้อกับช่องยันคำก็ นี่แนวกินแซ่บๆ ก็อาหารสิงโตมื้อนี้ อยากกิน บ่ได้กินหลายมื้อ ลาบขมๆ ใส่เลือดใส่ขี้เพี้ยครับ เนี่ย แจ่วขี้เพี้ย ผักก็มีผักชีครับ เนี่ย ทอดใบมะกรูดหอมๆ มา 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 หิวแล้ว มาเด้อ อาหาร กินยามใดก็แซ่บนั่น อาหารน้อยๆ ใบมะกรูดขนาดมันก็ขึ้นจากกระทะมันยังบ่กรอบอยู่ แซ่บ ขมดีเป็นไง ใส่เครื่องในหลายกว่าเนื้อ ยังแซ่บครับ มันบ่แม่นเสือหรอก มันเหลวแล้ว มันเสือมันจะเป็นก้อน ใส่ไปหลาย มันสิหอม มัน ใบมะกรูดทอด หอม กรอบ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเลย มันเนื้อบ้านเฮาสิเอิ้นเสือ อันนี้มันเหลว มันก็เอิ้นหยัง เอิ้นมันน่ะ กลับบ้านเที่ยวหันว่าสิไปกินขาโครงเขาเจ้า เมียฮอดบ้าน เสื้อแท้เพิ่นบ่อยาก ขี่รถมากรุงเทพฯได้มื้อเดียวเพิ่นอยาก หม่องนี้กินได้หลายก็บ่อยากเนาะ แจ่วเปรี้ยวขม ทั้งเพี้ยทั้งดีใส่กัน ขมเป็นตาหน่าย คำโปมๆ ไม่ไหวนะ ไปเห็นช่องยันคำลงคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มันก็เอาแม่แซ่บกินให้เบิ่งเนาะ รับรองเบิ่งช่องยันคำแซ่บซุแนว